สวัสดีค่ะหมอชาสตังกันอีกแล้ววันนี้สตังก็พามากับคุณแม่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำแกงส้มกันนะคะ แกงส้มไข่ปลากุ้งสดค่ะ นี่ค่ะ กุ้งสดค่ะ
แล้วก็ไข่ปลานะคะเดี๋ยวเรามารีวิววัตถุดิบกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า
มีผักบุ้ง มีถั่วฝักยาว มีน้ำปลา แล้วก็รสดี แล้วก็น้ำตาล
ใช่ค่ะ และกันนี้คือพริกแกงส้มของเรา
ค่ะ
จ้าเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะ
มาแล้วเรามาดูวิธีทำกันเลย
อ่าน้องสตังมาช่วย แม่จ๋าทำจ้ะ
ค่ะ อย่างแรกทำอะไรคะ
อ่า อย่างแรก อย่างแรกเราเอาน้ำใส่ในพริกแกงส้มเราก่อนนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ อ่า
พอ
แล้วเราก็คน
คนให้เข้ากัน
ใช่
หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย
คนให้เข้ากัน คนให้พริกพริกกับ
คุณแม่คะ
น้ำเข้ากันละลายก็ดีนะคะ
คุณแม่คะทำยากไหมคะ
ให้ละลายดี ไม่ยากค่ะ
โอ้ต้องง่ายอย่างแน่นอน
นี่ค่ะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะ
มาตั้งกระทะกันเลย
ค่ะ กระทะวางเลย อ่านะน้องสตางค์เอาเอาตะหลิวมาให้แม่จ้ะ ตะหลิวยาวๆอ่าใส่พริก
ตะหลิว นี่ได้แล้วตะหลิว
แกงลงไป
นี่
รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ อันนี้หนูปรุงหรอก อ่าใส่นะมะขามเปียกลงไป
ใส่มะขามเปียกลงไป แล้วก็ขยำขยำ
มะขามเปียกเรามาเป็นก้อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสุกแล้วค่อยตักออกค่ะ
กดกดหน่อย
ในช่วงรอน้ำเดือดเราก็ปรุงรสก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
มาปรุงกัน
อ่ะหนูมาปรุงทางนี้หรอก ปรุงทางนี้ค่ะ
ตามด้วยรสดี
อ่ารสดีใส่ ประมาณนี้ค่ะ อ่ารสดีประมาณนี้
เพราะว่า
อ่า
น้ำมันเยอะ
ใช่ค่ะ น้ำเยอะ อ่า แล้วก็น้ำตาลเท่ากันเหรอ
อืม
อ่า น้ำตาลเท่ากัน
เพิ่มอีกนิดนึง
อ่า น้ำปลานิดหน่อย
ใส
นิดหน่อย่
น้ำปลานิดหน่อย
เดี๋ยวถ้าไม่พอดีเดี๋ยวเราค่อยมาเติมเพิ่มเพิ่มเอา
ปิ้ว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 
อ่าพอแล้วค่ะ อ่า เริ่มเดือดแล้ว
โหกลิ่นหอมมาก
คนอีกนิดหน่อยค่ะ
มะขามของเราเป็นก้อนๆมันยังไม่มันยังไม่ละลายเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ อ่าหนูคนได้ก่อนเดี๋ยวแม่จ๋าเอา นี่ค่ะ อันนี้คือไข่ปลา
ไข่ปลากับกุ้งสด
ใช่ค่ะอ่าน้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วแล้วเราก็
อืม
อ่ะเนาะเขี่ยกุ้งเขี่ยไข่ปลากับกุ้งลงไป
ไข่ปลาเยอะมาก
ค่ะ ใส่ลงไปเลยเหรออ่า แล้วก็คน คนให้ไข่ปลาแตกแล้วไม่งั้นไข่ปลามันจะเป็นก้อนเป็นปึกใหญ่เลย
เป็นใหญ่ๆ
ใช่อันนี้เราคน
ต้องตัดตัดด้วย
นี่ค่ะคนเนี้ยนี่ไงบีบีอย่างเงี้ยค่ะอ่าบีบีอย่างเงี้ยเพื่อให้ไข่ปลาเราจะได้ไม่เป็นก้อนค่ะนี่จะเป็นเนื้อ เป็นเนื้อเป็นน้ำลงไปเลยนะคะ
น้องสตางค์อยากลองชิม
เดี๋ยวรอสุกแป๊บนึงค่ะ อันนี้น้ำน้ำเริ่มน้อยไปเราเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ
ใส่น้ำ ใส่น้ำ
อืมเราเติมน้ำอ่านี่ตัวแสบมาป่วนด้วยตัวแสบ
โอ้กุ้งยังไม่สุกเลย
อันนี้รอให้น้ำเดือดอีกทีนึงเดี๋ยวเราจะใส่ผักบุ้งลงไป
ใส่ผัก
นี่ค่ะโอ้เข้มข้นเลยนะคะนี่ไข่ปลาล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะไป
อาบุย
นี่ค่ะนี่คือผักบุ้งของเรา
โอ้ใส่ลงไปให้หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้น้องสตางค์เห็นแต่ผักบุ้ง
ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรา รอให้เดือดแป๊บหนึ่งค่ะก็เสร็จค่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะน่ากินมากๆเลย อืม
นี่ค่ะกุ้ง นี่ค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้
นี่
ไข่ปลาเป็นแบบนี้นี่เอง
ไข่ปลาก็เป็นไข่ปลาล้วนๆเลยนะคะไข่ปลาเยอะมาก
แล้วก็มีผักบุ้ง
ค่ะอันนี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยอ่าเรามาชิมกัน ว่าผ่านหรือเปล่า
มาชิมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่จ๋าชิมก่อน มันร้อนอยู่ลูก อืม
น้องสตัง
พอดีเป๊ะเลยจ้ะ
น้องสตังเห็นคุณแม่ชิมน้องสตังก็หิวเลย
อร่อย อ่าเดี๋ยวแม่ให้หนูชิมมั่งแม่เป่าให้
อืม
อืม
อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องสตังกับคุณแม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย